เรียนศิลปะกับครูมุ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะกับครูมุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมุก็จะมาสอนศิลปะเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นิทาน เป็นการวาดภาพนิทานนั่นเอง แต่ วาดภาพนิทานในครั้งนี้ต้องใช้หลักการเกี่ยวกับเรื่องจุดเด่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ใครชอบฟังนิทานยกมือขึ้น โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ ชอบเรื่องอะไรกันบ้างคะเนี่ย อะไรนะกระต่ายกับเต่า ราชสีห์กับหนู ลูกหมู3ตัว โอ้โห เยอะแยะเลย รู้จักนิทานกันหลายเรื่องมากเลยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าชอบนิทานเนี่ย แล้ววาดนิทานเป็นเนี่ย เราสามารถสร้างนิทานเองได้ด้วย ชะดาม อันนี้คือหนังสือนิทานนะคะ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยอ่านหนังสือนิทานกันบ้างแหละ นักเรียนชอบภาพประกอบหนังสือนิทานไหมนักเรียนว่ามันสวยไหมเนี่ย ครูมูเนี่ยชอบหนังสือนิทานมากเลยนะ อันนี้เล่มแพงนะเนี่ย ครูมูชอบสะสมหนังสือนิทานเด็ก ไม่ใช่สะสมตอนเด็กๆนะ สะสมตอนโต นักเรียนเห็นภาพประกอบหนังสือนิทานไหมคะ ในแต่ละหน้าเนี่ยเขาจะมีภาพ แล้วก็มีเนื้อเรื่อง ใช่ไหมคะ แต่ละหน้ามีทั้งภาพมีทั้งเนื้อเรื่องประกอบ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ภาพประกอบหนังสือนิทานเนี่ย มักจะใหญ่ และดูเด่นโดดเด่น และที่สำคัญเนี่ย ภาพ กับเนื้อหาข้อความในหน้านั้นเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กัน จะเลือกเป็นเหตุการณ์ตอนใดตอนหนึ่งมาก็ได้ แต่ว่ามีครบถ้วนมีตัวละครครบถ้วนเลย ภาพต้องแสดงให้เห็นได้ว่า ใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน อย่างเช่นภาพนี้ เด็กน้อยคนนี้กำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนนั่นเองนะคะ ภาพใหญ่ไหมดูหน้าปกหนังสือนิทานนี่ ภาพเด่นมาเลยมีตัวหนังสือ เน้นภาพ เน้นภาพ แล้วก็ใส่เนื้อเรื่องใส่ข้อความ เล็กน้อยพอสำคัญสำคัญนะคะ นี่ดู เน้นภาพ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าหนังสือนิทานเนี่ยเขาจะเน้นภาพนะคะ เพราะอะไรทำไมหนังสือนิทานจะต้องเน้นภาพด้วย ก็เพราะว่าหนังสือนิทานเขามีไว้ให้เด็กอ่านไง ไม่ใช่ให้ครูมูอ่านนะ แต่ว่าเผอิญครูมูชอบ หนังสือนิทานเนี่ยเมื่อให้เด็กๆอ่านเนี่ย ก็จะต้องดึงดูดความสนใจเด็ก ให้มากหน่อย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขามักจะไม่ชอบตัวหนังสือ แล้วก็ยังอ่านหนังสือไม่คล่องด้วย เพราะฉะนั้นภาพวาดเนี่ย จะช่วยดึงดูดความสนใจเด็กของเด็กๆ ให้มาสนใจนิทานและสนใจที่จะอ่านหนังสือได้ ภาพประกอบหนังสือนิทาน ขนาดของภาพจะต้องมีขนาดใหญ่ โดยมีส่วนประกอบที่แสดงให้เห็นว่าตัวละครตัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน กล่าวคือ มีตัวละครเป็นจุดเด่นเป็นสำคัญ และมีสถานที่ประกอบ โดยภาพจะต้องสอดคล้องกับข้อความที่ประกอบอยู่ เพื่อดึงดูดสายตาผู้อ่านและให้เด็กดูเข้าใจง่าย ขั้นตอนการวาดภาพประกอบนิทาน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. กำหนดเรื่องหรือนิทานที่เราจะทำ 2. เมื่อเรากำหนดเรื่องได้แล้ว ให้นำเนื้อเรื่องมาแบ่งเป็นส่วนตามจำนวนหน้าหรือตามจำนวนช่อง ให้สามารถเล่าเรื่องส่วนที่สำคัญได้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเขียนเนื้อเรื่องไว้ในแต่ละหน้าหรือแต่ละช่อง 3. เมื่อใส่เนื้อเรื่องไว้ตามหน้าและตามช่องเสร็จแล้ว ให้วาดภาพประกอบให้สอดคล้องกับเนื้อหา โดยเน้นจุดเด่นคือตัวละครที่แสดงท่าทางในแต่ละตอน และ 4. เมื่อร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจึงลงสีให้สวยงามตกแต่งรายละเอียดให้สมบูรณ์ เดี๋ยวครูมูจะเล่านิทานพร้อมภาพประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้า จนมันหลงตัวเองว่าไม่มีใครวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยม จึงกล่าวเยาะเย้ยและท้าทายเต่าให้มาวิ่งแข่งกับตน เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้น จึงรับคำท้า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้า นำเต่าไปก่อน พอถึงกลางทาง หันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่า เจ้ากระต่ายจึงได้ใจ นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทางจนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เวลาผ่านไป เจ้ากระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเมื่อเจ้าเต่าคลานใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหวังจะไล่ให้ทัน แต่ก็สายเสียแล้ว เพราะเต่าสามารถเอาชนะกระต่ายได้ในการวิ่งแข่งขันครั้งนี้ เห็นไหมล่ะคะว่าจุดเด่นมีความสำคัญต่อการวาดภาพนิทานมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเมื่อจะวาดภาพแต่ละภาพเนี่ยควรเริ่มจากการวาดที่ตัวละครก่อนเลย เป็นสำคัญเลย โดยวาดให้ชัดเจน แล้วค่อยวาดฉากหรือสถานที่แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆลงไปนะคะ ที่สำคัญต้องรู้ว่าอะไรนะ ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน เก่งมาก ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ขอให้สนุกสนานกับการวาดภาพนิทานนะจ๊ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ